พูดถึงอยู่ต่างประเทศนี่มีหมู่คนเดียวจั่งซี้แบบนี้แบบพี่อ้อมนี่พอแล้วบ่ต้องอิหยัง อืมเรื่องมันนี่ตัวละ มันจะมี ต้องลอกต้องต้องลอกออกเหมือนสายบัวพี่น้อง ลอกเปลือกมันออก แล้วก็กิน รสชาติจะเปรี้ยว เหมือนเรากินบักกอกอะเปรี้ยว แล้วก็น้ำลายหวาน น้ำลายแตกหวาน อืม อืมส้มคัก มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะต้นใหญ่กว่าอีนางอีนางต้นน้อย ดินอีนางบ่ค่อยดี อืมส้มคักอีหลีเดะ บางคนเอาไปแกงส้มบ่ต้องใส่มะขามเลย เอาไปใส่ต้มปลาบ่ต้องใส่มะขามส้ม อัน ขอบคุณขอบคุณช่อง YouTube ชื่อขอขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อขอบคุณช่อง YouTube ช่องชื่อหยังก็แพรวบ่แพรวชวนกินบ่จำบ่ได้ เข้ามาเบิ่งคลิปเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามากดติดตาม ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะเด้ออีนางก็เข้าไปกดติดตามให้แล้วเด้อเข้าไปเบิ่งคลิปอยู่จ้ะเข้าไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ พยายามเฮ็ดคลิปต่อไปเด้ออย่าหยุด สักมื้อหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สำเร็จ กฎของ YouTube น่ะ ลงคลิปแล้วก็ต้องลงคลิปคันว่าผู้ใดจะลงทุกมื้อแล้วว่าผู้ใดบ่มีบ่มีเวลาก็อาอาทิตย์หนึ่งต้อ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 งให้มีคลิปลงทุกทุกอาทิตย์ อย่าปล่อยอ่า จั่งใดล่ะ อย่าปล่อยคลิปขาดโดน แบบว่าบ่ลงบ่ลงคลิปเลยขาดโดน เพราะว่าถึงแม้ว่าช่องเราจะบ่ค่อยมีสาระ จะบ่ค่อยมีเรื่องอิหยังให้ จะบ่ค่อยเป็นตาเบิ่งแต่คันว่าเรามีระเบียบวินัยในการลงคลิปลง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 ไป ลงตลอด คลิปของเราจะมีโอกาสได้อ่าคนคนคนอ่าผู้คน เอฟ ซี คนอื่นจะมีโอกาสเห็นคลิปเราหลายพี่น้อง อีหลีเดะ อย่างอีนางนี่คลิปอีนางบ่ค่อยมีสาระดอก แต่อีนางอาศัยที่ว่าอีนางขยันลง ขยันเฮ็ดคลิปลงซุมื้อแล้ว หน้าฟีดในช่องใน YouTube น่ะ หน้าแรก YouTube น่ะที่เรากดเข้าไป YouTube น่ะ เราจะมีโอคลิปของเราจะมีโอกาสคนอื่นจะเห็นหลาย เออ อย่างที่นางบอก การจะเป็นยูทูบเบอร์ต้องเฮ็ดให้ได้สามอย่าง อดทน ขยัน มีวินัย อดทน ขยัน มีวินัย เฮ็ดสามข้อนี้ได้นะผ่าน ได้รับเงินแล้วเงิน YouTube นี่คันว่าผ่านกฎได้รับเงินแล้วได้รับทุกเดือนนะตราบใดที่เราบ่ลงบ่บ่หยุดเฮ็ดคลิป นั่นมันกินขนมจีนนี่กินตายเลยพี่น้อง <laughs> มากินเส้นเส้นมากินเส้นเด็กเส้นพี่น้อง บ่ค่อยมักกินน้ำยากะทิ โอ้ มักกินน้ำยาป่าแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ อร่อย แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้แซ่บอยู่เด้อเนี่ย ส้ม ส้มสะใจมากเลย บางคนเอาไปจิ้มกินกับพริกเกลือ อืม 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 ส้ม อืมสิออดผักเล่าเว้ย งามคัก ทุกมื้อนี้เนี่ย ชีวิตจิตใจหนูอยู่ที่อยู่กับคลิปวิดีโอ อีหลีเด้อถ่ายคลิปทุกมื้อคันว่ามื้อไหนบ่ได้ถ่ายคลิปมันเหมือนมันขาดหยังไปอย่างหนึ่งแต่คันเกิดว่า มีปัญหาหรือว่า มีเรื่องให้คิดให้เครียดหรือว่าบ่ว่างจั่งซี้ก็บ่ได้ถ่าย แต่ว่าใจอะนึกนึกอยากถ่ายคลิป อืม ตื่นมาเนี่ย คิดแต่เรื่องคลิปอย่างเดียวว่ามื้อนี้สิถ่ายอิหยังมื้อนี้สิกินอิหยังมื้อนี้สิเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้จะถ่ายคลิปจั่งใด อืม มันเหมือนว่าอีนางเนี่ย มีความสุขในการถ่ายคลิปนะ บ่ว่าหยังเพราะว่ามันเฮ็ดให้เราบ่เหงาอีหลีเดะพี่น้อง อีหลีเดะการถ่ายคลิปวิดีโอการเฮ็ดคลิปนี่เหมือนเราเหมือนเหมือนอีนางมีหมู่สนิทคนหนึ่งเดะ <laughs> อีหลีเดะ บ่ว่าเราจะทุกข์จะเครียดจะอิหยัง เปิดคลิปเว้าเว้าออกไป เว้าในกล้อง แล้วก็ การเฮ็ดคลิปวิดีโอ วิดีโอนี่เป็นหมู่รักหมู่หมู่แท้ที่แท้จริงเลยเพราะว่า มันรับฟังเราทุกอย่าง มันรับฟังอีนางทุกอย่างบ่ว่าอีนางจะพูดอิหยัง จะดีใจเสียใจร้องไห้ รับฟังโดยที่บ่มี โดยที่บ่ว่าเรากลับบ่ต่อว่าเรากลับบ่เอาเราไปนินทา อืม อีหลีเดะทุกมื้อนี้นี่อีนางมีความสุขมากเลยในการถ่ายคลิป เหมือนเรามีหมู่แท้หมู่รักคนหนึ่งไปกับเราตลอด อยากเว้าหยังก็เว้า อีหลี ก่อนหน้านี้อีนางเครียดเครียด ยิ่งตอนที่บ่บ่มีเงินบ่มีรายได้ บ่มีงาน เครียด บางเรื่องก็คุยกับผัวก็บ่ได้ แต่กี้นี่เฮ็ดคลิปวิดีโอเนี่ยตอนเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ใหม่นะ ย้านกังวลว่าจะเฮ็ดเฮ็ดออกมาได้บ่ดี จะเฮ็ดแล้วแบบเป็นตาอาย จะเฮ็ดแล้วแบบคนเบิ่งเขาเขาบ่มักย้านเขามาว่าย้านเขาขี้เดียดเอา โอ๊ยแต่กี้นี่คิดหลายคักพี่น้องแต่ว่าพอเราเฮ็ดไปเฮ็ดไปเราฝึกฝนเจ้าของ ทุกมื้อนี้นี่ชินแล้ว <laughs> หรือว่าเว้าภาษาชาวบ้านเราก็หน้าด้านแล้วอิหยังประมาณนี้นะ ทุกมื้อนี้นี่ชินแล้วเออทุกมื้อนี้นี่ คือจะเฮ็ดแบบไหนก็ได้ตามสไตล์เราผู้ใดสิมักบ่มักก็แล้วแต่อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเออทุกมื้อนี้นะ ทุกมื้อนี้มีความสุข บ่มีเรื่องทุกข์เรื่องเครียดอิหยัง งานก็มีเฮ็ดรายได้ก็มีอยากกินหยังก็ได้กิน อยากได้หยังก็ซื้อเอาคันว่าอยากได้อีหลีนะ เงินก็มีส่งทางบ้านแต่ปัญหาที่จะมีก็คือปัญหาทางบ้านแค่นั้นล่ะพี่น้อง อีหลี อร่อยมาก ตอนมานอร์เวย์ใหม่ๆอ่ะ ตอนมาเที่ยวนะมาโดยวีซ่าท่องเที่ยวสามเดือนนะโอ้ยความมีความสุขแฮงพี่น้อง อันนั้นก็งามอันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจโอ้ยฮักพ่อใหญ่หลาย ฮักฮักพ่อใหญ่หลาย ฮักจนชนิดที่แบบว่า บ่นึกอยากกลับไทยเลยนึกนึกนึกถึงตอนกลับไทยก็ต้องไปอยู่พัทยาแล้วคันเกิดว่ามีผู้หญิงมาพัวพันนี่น้ำตาไหลเลยเดะช่วงนั้นน่ะเพราะว่าชีวิตเราบ่เคยเป็นแบบนี้ไง ชีวิตเราบ่เคยแบบว่ามีผู้ใดมาฮักเรามาพาเราไปนั่นไปนี่ พาเราขึ้นเครื่องบินพาเราต่างประขึ้นต่างประเทศ บ่เคยมีแล้วก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าชีวิตชีวิตนี้จะได้มา อู้ยฮักพ่อใหญ่แรงพี่น้อง ฮักฮักฮักพ่อใหญ่แรงอีหลี <laughs> ตอนมาเที่ยวก็มีความสุข แต่พอขึ้นมาอยู่รอบนี้ รอบรอบที่ขึ้นมาอยู่นอร์เวย์จริงๆเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นมาโดยวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย ช่วงแรกๆก็มีความสุขอยู่ สนุกอยู่ พอเข้าระยะที่สอง เข้าระยะที่สองก็คือเราเริ่มเฮ็ดงานได้งานนิดๆหน่อยๆทางบ้านเริ่มมีปัญหาเรื่องเงิน ทีนี้ใจก็ย้านละ ย้านบ่มีเงินส่งทางบ้าน อยากจะหางานเฮ็ดมีปัญหากับ หมู่คนไทยอยู่นี่ มีปัญหากับพ่อใหญ่บ่ได้มีปัญหาอิหยังกับพ่อใหญ่มากมายดอกมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่บ้านเพราะว่า เราเราบ่ได้ ก็คืออีนางตั้งความหวังไว้หลายโพดอะนะอย่างที่บอกนั่นล่ะ ตั้งความหวังไว้หลายโพด แต่พอมาใช้ชีวิตจริงๆมันบ่แม่นอย่างที่เราหวังไว้ เนาะค่ะทุก ทุกมื้อนี้นี่ก็คือโอเคทุกอย่าง เพราะว่าอีนางอ่าเลิกเลิกตั้งความหวังที่เคยตั้งความหวังที่สวยหรูว่ามีผัวฝรั่งเป็นเมียฝรั่งต้องจั่งซั้นจั่งซี้อะนะคือ คือคนอื่นเขาเนี่ยนะพี่น้อง <coughs> อีนางตั้งความหวังไว้หลาย แล้วอย่างที่บอกว่าอีนางตั้งความหวังไว้หลายแล้วคนทางบ้านตั้งความหวังไว้หลายกว่าอย่างประมาณนี้นะพี่น้อง อืม ทุกมื้อนี้ก็คือ มีงานเฮ็ด มีเงินซื้อข้าวกิน ปล่อยชีวิตธรรมดาบ่ต้องอิหยังมากมายบ่ต้องคาดหวังหยังมากมายชีวิตก็มีความสุขค่ะ ทุกอีหลีเดะทุกมื้อนี้นี่บ่ได้คิดบ่ได้คาดหวังอิหยังแล้วเดะ อืม อืม สีน้ำยานี่มันแดงดีจังเลยเว้ย อืม อืม อร่อย เหลือเหลือได้กินอีกรอบนึงอยู่เนี่ย น้ำยาขนมจีนเอาไปกินรอบแรกขนมจีนก็เหลือ ผักก็มี อืม อร่อย ฝนตกบ่เซาเลย อืม แซ่บ กินโค้กใส่น้ำแข็งเลยบ่ค่อยมักดอก กินยาก น้ำแข็งมันป่น อืม กระดาษทิชชู่แบบนี้เนี่ย พ่อใหญ่เห็นหนูเอามาใส่เอามาเช็ด นั่นเช็ดนี่เช็ดปากเช็ดหน้าเนี่ยแล้วงงนะ แล้วถามว่า เธอเอากระดาษทิชชู่ห้องน้ำมามาใส่เฮ็ดหยัง <laughs> เพราะว่าฝรั่งเขาจะใส่กระดาษทิชชู่แบบนี้เฉพาะในห้องน้ำ ข้างนอกห้องครัวอิหยังก็จะเป็นกระดาษทิชชู่แบบอื่น บ่สนเอาหนูใส่ได้เบิดแหละ อืม อืม โอ้ยแซ่บขนาด เก็บก่อน เก็บอุปกรณ์กัน หอบขึ้นมากิน กินอิ่มแล้วก็เก็บลง <laughs> คักขนาด โอ้ อืม โอ้ย อิ่ม อิ่มวันหยุดก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง อ่านหนังสือ ภาษา อ่านหนังสือนอสก็สอบผ่านแล้วก็ขี้คร้าน สอบผ่านแล้วก็ขี้คร้านอ่าน อีหลีเด้อ ภาษาก็บ่เก่งดอกบ่แข็งแรงดอก ฟังได้แต่คำง่ายๆ พูดได้แต่คำง่ายๆ ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่สอบผ่านพี่น้อง แค่สอบ เอ สอง ผ่าน <coughs> แล้วก็ชีวิตประจำวันก็บ่ค่อยได้ใช้นะ คุยกับพ่อใหญ่ก็คุยแต่ชีวิตประจำวัน ที่ใช้ที่อยู่กันแล้วก็ไปที่ทำงานก็บ่ค่อยได้เว้ากับไผ ทำงานทำความสะอาดเนาะค่ะบ่ค่อยได้ใช้ภาษาปานใดพี่น้อง ค่ะคลิปนี้อีนางก็พาพี่ๆน้องมากิน อ่า ขนมจีนคือเก่าเนาะค่ะเนาะอีนางก็ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของอีนางแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์คลิปของอีนางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ละค่ะ คลิปนี้ก็โดนนานแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ